สรุป 5 ข้อแห่งการสร้างความจริง การกำหนดความจริง อย่าลืมนะ คุณคือบุคคลผู้ทรงพลัง โลกทุกอย่างสะท้อนโลกภายในหมดเลย เวลาคุณมีใครมากวนใจคุณ คุณเป็นคนสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาในหัวคุณ ในโลกนี้ไม่เคยมีอะไรภายนอกทั้งสิ้นเลย ทุกอย่างคุณสร้างขึ้นมาใน neocortex ของคุณ ในสมองส่วนหน้าของคุณ ทุกอย่างคือการฉายภาพออกไป เพราะฉะนั้นไม่เคยมีอะไรเป็นจริงหมดเลย คุณเป็นคนสร้างทุกอย่างอยู่ในสมองตัวเองทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันกวนใจคุณกลับไปเปลี่ยนข้างใน โอเคไหมห้าสิ่งที่มันเป็น structure โครงสร้างของความเป็นจริงของโลกนี้ และคุณสามารถคุณรู้สิ่งนี้คุณจะมีประโยชน์ได้ คุณจำไว้เลย 5 สิ่งนี้นะครับ โคตรเจ๋งอ่ะ5สิ่งนี้มาจากบาชา บาชากับอับราฮัมฮิกส์สองคนนี้สุดยอดที่สุดในโลกนี้แล้วในสำหรับผมนะ สุดยอดที่สุดในโลกผู้นำจิตวิญญาณที่เที่ยงที่สุด ข้อมูลเจ๋งที่สุด เอาไปเลยนะครับ ข้อแรกคือ you exist you exist you exist คืออะไร คุณมีตัวตนอยู่ คุณมีชีวิตอยู่ และข้อนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้ คุณสิ่งที่มีจริงคุณไม่สามารถทำลายได้ อย่างที่ไอน์สไตน์บอก พลังงานไม่สามารถทำลายได้ คุณมีชีวิตและคุณมีชีวิตตลอดไป คุณไม่เคยตาย คุณเป็นพลังงานที่ไม่เคยตาย คุณไม่เคยมีพูดง่ายๆมีชีวิตนิรันดร์ถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นพลังงานครอบครองร่างกายนี้ชั่วคราวสมมติว่าอยู่ไป 80 ปี 100 ปี ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าแต่วิญญาณคุณไม่เคยหายไปไหน นี่คือ you exist คุณมีชีวิตอยู่และไม่เคยคุณและไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้คุณไม่ exist ได้ไม่มีชีวิตอยู่ได้ ไม่พลังงานนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ you exist นี่เป็นความจริง ข้อต่อไปคือข้อ 2 everything is here and now ทุกๆสิ่งคืออยู่ที่นี่และปัจจุบันเท่านั้น everything ไม่เคยมีคำว่าอดีต ไม่เคยมีคำว่าอนาคตนั่นเป็นภาพลวงตา อยู่คุณเวลาคุณสร้างบอกว่าอดีตขึ้นมา คุณไปเอาอดีตขึ้นมาอดีต คุณสร้างตอนไหน ตอนนี้ปัจจุบันเหมือนจริงอดีตส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจำอดีตก็จำผิดด้วยซ้ำจำมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย แล้วก็เอาชอบเอาอดีตขึ้นมาขุดมาทำลายปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจำไว้ทุกอย่าง is here and now ข้อ 3 ต่อไป the one is all, the all are the one. The one is the all, the all are the one หมายความว่าอะไรเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นปรัชญาตั้งแต่สมัยฮินดูและศาสนาพุทธทุกศาสนาที่เป็นแก่นจริง ๆ สอนเรื่องนี้เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน หมายความว่าอะไร เรามาจากพลังงานที่เดียวกัน แล้วก็ express แสดงออกตัวตนออกมาใน รูปแบบต่างๆกันนะครับบางคน expression แสดงตัวตนออกมาเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นคนหน้าตาเอเชียเป็นฝรั่งเป็นคนผิวดำเป็นอะไรทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรกับคนอื่นเราก็ทำกับตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราทำร้ายคนอื่นเราพูดให้ร้ายคนอื่นเราก็เหมือนกับทำร้ายตัวเองด้วยเพราะทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลย all is one and one is all นี่คือเป็นสิ่งที่สัจธรรมเป็นกฎแห่งจักรวาลไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับข้อต่อไป
อืม
ข้อ 4 what you put out is what you get back
อืม
อะไรที่คุณส่งออกไปก็คือสิ่งที่คุณได้กลับมาอย่างที่ชาวพุทธเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับคนสมัยใหม่เรียกกฎแรงดึงดูดหรือกฎพลังกฎ vibration law of vibration หรือ law of attraction ก็คือพลัง vibration หรือพลัง อะไรอะ vibration คือการสั่นสะเทือนนะครับ vibrate ก็เหมือนแบบนี้คือการ vibrate ใช่ไหม เวลาคุณมีพลังงาน feel ยังไงพูดง่ายๆผมจะสรุปกฎแห่งกรรมให้คุณฟังเลย กฎแห่งกรรมก็คือคุณรู้สึกยังไงคุณดึงดูดเข้ามาแบบนั้น
อืม
เข้าใจไหมคุณรู้สึกยังไงคุณดึงดูดเข้ามาแบบนั้นคุณรู้สึกไม่ดีในตอนนี้คุณเริ่มจะดึงดูดแล้วอับราฮัมฮิกส์เขาบอกว่า มีช่วงหนึ่งเนี่ย สามีของเขากับเขาเนี่ยคือเขาบอกสามีแค่พูดคำว่า เนี่ยมันน่าแปลกใจจังเลยนะ ว่าเราเดินทางเยอะขนาดนี้เนี่ยเดินทางเยอะขนาดนี้แต่เราไม่เคยเห็นอุบัติเหตุเลยแฟนของเขาก็เลยมานั่งคิดแล้วเห็นด้วยเออจริงว่ะเริ่มคุณรู้ไหมเริ่มเปลี่ยนคลื่นเลย วันนั้นเขาเห็นอุบัติเหตุ7 ครั้ง
โห
แค่คุณรู้ไหมว่า มันคือมหัศจรรย์ของความจริง มหัศจรรย์ของจิตของคุณคือ
อืม
คุณสามารถในทุกขณะในตอนนี้คุณสามารถใช้พลังจิตของคุณ ไปสนใจอะไรก็ได้แต่ระวังเมื่อคุณสนใจสิ่งนั้นคุณเริ่มดึงดูดแล้วความเป็นจริงเริ่มก่อตัวแล้วคุณระวังตัวเองหรือเปล่าว่าคุณน่ะ
อืม
พูดเรื่องอะไร คุณเห็นอะไรอยู่
อืม
คุณสังเกตอะไรอยู่เวลาคุณพูดอะไรมันเริ่มความจริงเริ่มก่อร่างสร้างตัวแล้วเพราะคุณคือคนสร้างความจริงของคุณคนเดียวไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้อสุดท้ายคือ everything changes except the first four laws ทุกสิ่งเปลี่ยนหมด ยกเว้นกฎสี่ข้อแรก
อื
กฎสี่ข้อแรกไม่มีทางเปลี่ยนมันเป็น
ม
law of existence law of existence กฎของการมีชีวิตอยู่ของคุณ
อืม
กฎข้อ5คือ กฎข้อ5คือทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนหมดหมายความว่าอะไรคุณสามารถเปลี่ยนมันได้หมดเลยไม่มีอะไรถาวรเลย
อืม อืม
ในโลกนี้ไม่มีอะไรถาวรในโลกนี้มันเป็นเหมือนโลกสมมุติไม่เป็นจริงสักอย่างมันเป็นภาพลวงตาหมดเลยแต่คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ด้วยพลังจิตของคุณไม่มีอะไรที่คุณเปลี่ยนมันไม่ได้แล้วในถ้าคุณจะเปลี่ยนมันเป็นเรื่องที่แม่งสุดยอดส่วนคุณเจ๋งคุณสำเร็จคุณรวยเป็นเวอร์ชั่นที่แม่งโอ้โหคุณแบบ
อืม
สุดยอดไปหมดทุกเรื่องเรื่องหุ่นเรื่องร่างกายเรื่องสุขภาพเรื่องความรวยเรื่องความสำเร็จทำไมไม่เอาสุดยอดไปหมดเลยทำไมต้องไปยอมรับอะไรที่มันไม่ได้อย่างใจโอเคไหมอย่า settle ผมบอกให้เอาไปให้ข้อสุดท้ายอย่า
จริงค่ะ ใช่ใช่ใช่
settle อย่า settle คืออย่าไปยอมรับอะไรที่แม่งไม่โดนใจกูยังไม่มันกูยอมไปแบบ ได้แค่นี้แหละไม่ใช่
อ่า ใช่
คุณเปลี่ยนมันได้หมด
ตามยถากรรม
ใช่
อย่าปล่อยตามยถากรรมเด็ดขาด
คุณจะไม่มีทางมีความสุขอ่ะไม่มีทางมีความสุขถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณไม่อยู่ในความควบคุมคุณไม่ควบคุมความจริงของตัวเองคุณไม่มีความสุขคุณสามารถเสกทุกอย่างได้นะครับผมก็เสกทุกอย่างมาแบบนี้แหละแล้วก็เรามาเจอกันนะครับถ้าใครสนใจมาเจอตัวก็วันที่9เดือน9นะครับพลังจิตปาฏิหาริย์นะครับ
ใช่ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
ทุกอย่างเสกได้หมดมั่นใจนะครับ
แล้วก็ถ้าเดือนนี้วันที่19 20สิงหาคมอืม
19-20 สิงหาคมถ้าวันเดื
สิงหา
อนสิงหานะครับใครอยากจะมาเรียนเรื่องธุรกิจกับผม2วันเต็มนะครับเท่าไหร่
49,000 บาทค่ะ
49,000 บาทราคาดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต Ungrangsee สวัสดีครับ